ขายปัญหนักเอ้าเป็นยังเมียบอสบายบ่เมียเจ้านี่เจ็บตีนนี่เจ็บนี่เออเจ็บกระดองพญานี่เจ็บขาบอโอ้บันน้กินยมกินยาบออะไรกินอะไรบ่ยาผมมียากินเอ้าเอ้าคือเบิ่งช่วงคือยีเจ็บแห้งนี่พี่น้องเออเจ็บจะโดนละบ่ขานี่ใช่เบิ่งเจ็บแบบใดเจ็บแบบใดเป็นฮดเป็นฮด เ,เป็นปะดงบ่อืออืลูกเจ้าบ่านี่สบายดีพี่น้องเนี่ยแหละนบมือสบายดีดูสบายดีสบายดีสบายดีโอ้ยบุหัวจักสบายดีพี่น้องเลยสบายดีเอาสบายดีพี่น้องคนนะสบายดีนบมือสบายดีมั้ยเนี่ยเอ้ยโอ้ยเบิ้งเจ้าคือชมแต่พวกนี้ว่ามันเจ็บแห้งได้นี่ค่อยเบิ้งหนาจนฉีดนี่โอ้เราเจ็บขาแห้งได้นี่พี่น้องเอ้ย นั่งใบ่พวกกันเอาเมียไที่กสบายดีนะบ่านนะช้าพอลุในป่าเ่จักรูจักคนมันมองชบอนพี่น้องอ่ามีสวานเ่นนยเป็นเนบลี่เลยปนเดพาเบลี่ไปใฮือนหลังนึ่งพี่น้องอยู่ทางหลังเพิ่นว่าเืินลังนะบบมีเพ่นว่าผาเฮายางหลัดหลัดห่านมาเอาเลย ใีฮยตชิเป็นบังเพราะว่าพี่น้องเพือนรังนี้บ่มีอยู่บ่มีกินพี่น้องเลยแล้วก็ขาดเคิร์นเนาะอ่าเพิ่นว่าอยากให้บิลลี่นี่ไปจอบเบื้งแน่พี่น้องให้ไปถ่ายเบื้งแน่เดี๋ยวบิลลี่สิพานอ่ะเปล่าน่ะสาวไปเบื้งน้ำกันละเฮงินเพิ่นเป็นแบบใจพี่น้องเฮื่อนลังนี้บ่เราอยู่เพื่อนว่ไม่เแถวเพื่อนรังนี้พี่น้องเไป

อัน right. ่เอลบเเม่ยมยม่มาแตะหลบเหมายก้าเด็กหน่อยก็ไล่ลายเพี่น้อกเลยไม่เถาพันมาเงินลังนี้พันมาโบนี่ยูมีกินพันวะก็ถอดเด็กหน่อยลายนี่นะทายไหม่เ้รป้าเพื่อนบอกภาษาลาวเป็นบอบอบเป็นบอภาษาลาว ก็เถอกแกันอยู่บนขอบคัวเลยพี่น้องเลยไปผ่ากับบ่มีเงินเรามาถ่ายภาษาฝรั่งเศสถ่ายตอนหนเอ้าเป็นยังเมียมสบายบอมียเจ้านี่เจ็บตีนนี่เจ็บนี่เออเจ็บกระดองขยานนี่เจ็บขาบอโอ้บันน้กินยมกินยาบออะไรกินอะไรบอยาบ่มียากินเอ้าเอ้าคือบนช่วงคือยีเจ็บแห้งนี่พี่น้องเออ เจ็บจะโดนแล้วบ่ขานี่ใช่บ้องเจ็บแบบใดเจ็บแบบใดเป็นหดเป็นหดเป็นปะดงบ่อืออืลูกเจ้าบ่นี่สบายดีพี่น้องเนี่ยแหละนบมือสบายดีทุกสบายดีสบายดีโอ้ยบุหดจับสบายดีพี่น้องเลยสบายดีเอาสบายดีพี่น้องคนนีสบายดีนบมือสบายดีไหมเออ โอ้ยเบิ่งเจา้าคือชมแต่พวกนี้เหรอ่ามันเจ็บแห้งได้นี่คอยเบิ่งหนาจนฉีดนี่โอ้โดดเราเจ็บขาแห้งในนี่พี่น้องเอ้ยนั่งในเบ่ะพวกรึยับเอาเมี่ได้ที่นั่งในเบ่ะอะไรว่าตัวบื้งชาวบ้านกัจะมายืนถา่าเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเต็มไปหมดเลยคุณไลยเติมอืมเคยบอกประชาลชนเป็นบอ่อเป็ดกอ้าวไพ่ไหนชีบอกประชาชนหายไปไหน เจ้าบ่ใช่ป่าประชาชนเราให้อาเบิ้ลอืมแม่เท่านี่คนเก่าคนเดิมพี่น้องเลยคนเก่าเหากระเจ็บนี่คือกันนี่เจ้าก็เจ็บเขาบ่าบ่ะเจ็บเขา่าเจ้ากินแล้วบ่ยา,า่ม่ยาลู่เฮาก็ทุกข์กันแล้วแเฮานี่งวก็บ่มีายก็บ่มีเห่ากัดนี่ทุกคนเท่าพวก,ก็เท่าแล้วโอ้ยเราใส่ตังคข้พี่น้องเราว่าเราทุกข์ายเหาก็เท่า เฮาก็เท้าเฮาก็ถุกอ่าแล้วมีลูกจกคนนี่ครอบครัวงั้นนี่แม่เท่าครอบครัวนี่ด้วยชามลูกผู้น้อยชุดบ่านี่น้อยผู้นึ่งผุนอ่าเ,เดือนนี้เนาะผู้น้อยอืมบ่มเป็นเจีย๊ยบขาแห้งบรจังนี่ขึ้นหนาจนฉีดเลยพี่น้องเอื้อยเรานี่ขึ<ห>้นหนาฉีดหนาเรืองเลยเรื่องแม่ไอ้เยอะเมื่กีเจี๊ยบแห้งบ่เจี๊ยบแห้งเจี๊ยบแห้งโอ้เป็นผดงฮอด โบได้กินยองกินยาเลยบไมียาจักอยากกินยาอย่างก็บไมียาเเราป็น,ช,นชื่อเราชื่อ,อยังไรชื่อเราเนี่ยชื่อเตืองอเตืองอะโจมอเตืองอะโจมพวเราชื่อ <ต ương S 1> อะโจมพว,ออพวชื่อเธอโจมอเรามีไฮไม่น่าเฮ็ดว่าไม่เผาบ่ม่รวยไฮก็บ,บ่ม่น่า็บ,บ่มีคือการเอางอควยเราหลายบ่บ่มีดินดินก็บ่มีเอ้กินอย่ง ดินเราอยู่นี่ของของไป่ช่ดินนี่ดินเราอยู่นี่ดินลาวดินเข่าดินเขาตั้งแต่เฮือนนี่แล้วแม่เจ็บขาแห้งเลยพี่น้องเลยให้เราขึ้นเอาขึ้นไปนอนใช่ไหมพีไปนอนอะลูไฮลูหน้อยเอามีลูกน้อยอีกเออมีลูกน้อยยังน้อยน้อยโอ้ดิเดินนีออ๋อฮาก็ออกเดินนี่อืเฉพาะหน้าตาเราจังฉีดพี่น้องเลยเบื้องเฮือนเรานี่ป้าทุกจนอยากหักเลยพี่น้องเลยจนอยากหักลงเลย เออ,นะอพลวลาเราบดนไปทำงานรับจาบ้างบ่ไม่เถ้าบ่พวหลังก็อ,อยู่เพื่อนอือโอ้พ<ว>ยพายยกนนันอยู่นั่นนี่เลยบ่นี่เพื่อนก็เพื่อนอยู่ก็บ่มีเห็นอ๋อเอ้คือนั่งท่านก็ได้ไปคนไล่ไอคือนั่งทั่านที่งานกลับไปเออโอ้พี่น้องเลยทุกเลยนี้ผู้ใดมาช่วยนี่คือมีชังกระซีนี่ก็มีภัยช่วยมันชื่อหลู่ลอยยังไงหน่อยเนาะชื่อนตะกาวแล้ว บอกประชาชนเาราบอเป็นก็ซื้อชา้านกับข่อยบัวได้ขึ้นเก่าแล้วบัานี้อ่าบวิหูชีบรหูชีถามเพิ่นแบบดใดพี่น้องเลย <c oughs> เราในลูกชามคนผู้หนึ่งผู้หน่อยมรนจะผู้ใหญ่ไปแล้วปฟาดถืยเบิ่งคนมาเบิ่งทางหลังนี่ไลายล่พี่น้องเลยที่เฉพาขาเจ้าจังไอ้ชาวบ้า,านข้าเจา้าอาย เต็มข้าเจ้าหุ่มหลายคนเบิ่งเห็นข้าเจ้ากบกาวาวเนาะหายเนาะบอกกล่าวว่าบุมีบ่ฮู้ควับบ่แม่นบอกกล่าวว่าชื่อนังอะไรลูกผู้น้อยนะชื่อจังได้ลูกเจ้านะตุ๊กผู้หน้อยไหนชื่อลูกหรือชื่อเม่ชื่อตุ๊กนี่ลูกผุกลูกโอ้ห้ากัเกิดพี่น้องเลยลูกเราห่าก็เกิด ให้หน้าตะกากับบมี่บอนสิปูเขา่าบูมียังกินกับบมี่ปูกือเต่ขึ้นผู้ไอ้ปูเขา่าเขาขึ้นผู้ไอ้ได้ <c oughs> มีไม่ได้ขึ้นผู้บูมีดิ้น<อ>งดติดินขา่าวอ่าหนุ่ยและพี่น้องบางวนเข้าไปกับชื่อชานภาษากันบอกเข้าใจปันใดบางเฮือนชานแกับพี่นอ้องอ่าว่ากันเข้าใจอยู่แต่ว่าบางอันก็นบอกเข้าใจพี่น้องเลย บางภาษาที่เฮาเว้ากันก็เข้าใจน้อยหนึ่งก็ไม่เท่าเนาะอกเข้าใจน้อยหนึงเฮาคือกันแล้วลูกเอ้ยบ่มีเข้าใจลายเฮาหน่อยหนึงได้แต่กินข้าวกินน้ํานี่แหละออืคนหลายเฮาก็ผู้คือกันออืแทกเฮาก็แต่ยังน้อยคนหลายเลยเนาะเขาเจ้าอายอลไรอยู่ถึงผู้อยู่ถึงอายอลไรพี่น้องเอ้ยชาวบ้านเขาจะมาเบิ่งเต็มไปหมดเลยนน้องอาชื่อพวอยังกเอยเลยชื่อเราพวพวเนี่ อโจ,อบอจอบ๊บอโจ๊บเมียได้จ้ะเมียเตืองเตืองมีเมียเห็ดบอขมือนนี่มีมีมีงานเห็ดอยู่บอบอได้มีงานเห็ดเลยเห็ดเลยโอ้ลูกหน่อยสามคนอเออเสียเงินในช่นองมาชื้อเขา่ากอบพวกกินอะไรขึ้นมาเลยค่ะคุณทางว่านักนาชาฮัดเด้พี่น้องแต่ว่าเล่าบอกพระชาก็เผา,าหรืบอเข,ข้าใจต้องมีคนมาแปลใ,ให้อ่าขันวบาเข้าใจแค่นี้ยสี่เลยสามเพิ่น ลูกเราก็ก็เกิดเป็นน้องไอ้ผู้น้อยๆจักเดือนก็แม่ลูกเราเดือนหนึ่งเดือนเดียวหนึ่งเดือนก็ออกเดือนก็พุ่นแม่เดือนออกหนีเอื้อดังแต่กอนไงลูกเราได้เขาเงี้ยนไกลผู้น้อยนี่บริเขาเงี้ยงช้ำนางยานอ๋อยานคนเนาะ เอ้าลูกทายเลยพี่น้องเลยกระแล้วก็แล้น้องเราทายเราดีใจน้องเราทายพี่น้องเลยกระแล้อวิลาพ่อกระบอกว่เป็นแม่กระบอกว่เป็นภาษาเราเห็นได้น้อชื่อชื่อชานเข้าใจไปนี้พี่น้องเลยเอาน้ำกินน้ำใส่นี่เขาจะเอาผ้ากันเปื้อยใส่มาใส่กินน้ำเชะบ่มีน้ำกินน้ำเช่บะกินน้ำเชได้บ้านเราไในรัวน้ำเชะบ่มีน้ำอืม ขาเจ้าจกินกนี่กินน้ำเชื่ออะไพี่น้องเอ้ในหมู่บ้านนี่ปลาจ้าเงิน <c oughs> เราเสียกันเหี่ยวกันเหียวกับบริมีเลยเพ <c oughs> ่เบิด์อะไพี่น้องเอ้เพย์เบิด์ะอะไฮักเบิด์อะไรผู้นี้ผู้สสาร์ดำเ <c oughs> ลยนะมาแปลภาษาให้เรา,าจเจอกับพรอยแะไรเราว่าไปไปเบิ่งเฮือนหลังนึงเราว่าอยากพาขอยไปเบิ่งแต่ว่าเราว่าภาษาลาวบ่เป็นเพิ่นว่าสิมิลิก็เลยว่าอะ ไปได้จีภาพพี่น้องไปเบิง่งด้วยกันพอจีตายให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเราบอกภาษาเราบุเป็นมาเมื่อนี้กับบุมีเครื่องมาให้เรามีแต่ว่ามาเบิง่งจะชื่อพี่น้องเลยน้ำกินน้ำยูนี่อาบยูเซ่กินยูเซ่ถึงเลยเพ่ฟ,ฟ้านี่กับบุมมีสม่สัเนาะนี่เพฟ,ฟ้าบ,บ,บอกยังไงเรคือบอุมมี่ขาเขินนี่บุมมีบุญยาฝ่าฉัพี่น้องเอ๊เอาบรรณาก่อนเอาคลิปลงยูทูปก่อนจังมาหาใหม่พี่น้องเลย เหมือนอี้กัมาเห็นเงินเงินชาญแล้วมือหนอาจ,จังมาหาไม่ได้เดอ้ออาอยู่ดีไม่แห้งสบายดีพี่น้องนะอนุชสบายดีพ่นนะเอออากตื่นแต่นอนเรากะนะ็เนาะเออไ่เทาอันนี้ก็พาไปลูกเล่นนี้นได้ไ่เทาไงกายเต็มหมมลักุดท้ายนัานลูกเล่บนี้แหละลำบากปะ ด้วยนี่ก็ลูกเฮากเเ็เป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่จะได้กินข้าวเลยช่องมือช้ามือมัดข้าวกินวะข้าวนั่นบอมี่บอมี่บัดชื่อน,นี่แหละเก็อบอยู่อ๋อนี้มันไข่กึนแล้วอันนี่เข่ากินอ๋อ,อ,อใช้บอนได้ไกล์จะบอกเงินลูกเจ้า เนี่เด้อยางเป็นยางไปนี่ช่องหลักนี่ทำหลักโอเคพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับเฮือนหลังนี้กะจีโจ้ไว้สำเนียก่อนพี่น้องมีเฮือนหลังหนึ่งเพิ่นอยากให้ไปเบิ่งอีกเนาะอ่าเฮือนหลังนี้กะติดตามถ้าเบิ okay, ่งคลิปใหม่ยังสิมาหาเราอีกอยู <h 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 ่พี <h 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 ่น้องมาเทนี่ว่าบ่เข้าใจแล้วกะอ่าคนก็หลายแล้วก็สะลวนกันเอากันหลายอย่างเนาะแล้วขาเจ้าก็บ่กล้าเว้าแน่พี่น้องเลยอ่าติดตามถ้าเบิ่งคลิปใหม่เด้อ